เป็นไงป๋ายกไหวป่ะ <laughs> สองเรายกทั้งหน้าไหวป่ะ ขุบยักษ์ครับท่านผู้ชม
แล้วเนี่ยเจอเจอน้ำใหญ่ๆผมว่าดีนะ
อือหือ
เวลาไปเจอน้ำมันเบา
ขุบยักษ์ครับ สองเมตรครับอันนี้สองเมตรนี่คือวัดลูกขุบนะครับตัวนี้นะ ด้านในนะครับสองเมตรถ้าเกิดมาข้างนอกก็ประมาณสองเมตรยี่ครับ นี่อันนี้ ลูกค้าเขามารับแล้วสั่งไว้นานจัด คนขับนะครับ คนขับน้ำหนักประมาณร้อยกว่าโลครับ
เข้าไปเข้าไป
ช่วงนี้จะเจอแต่ยักษ์ยักษ์หน่อยนี่ขุบ อันนี้เผื่อใส่แบบผานอะไรได้นะ อันนี้ครับเผื่อผานไถครับสามารถใส่ได้เลย ตัวคันยก คันยกผมจะซอยทีครับนี่นะเพื่อ อันนี้จะซอยที เพื่อเวลาเราปรับ ระดับแล้วมันนิดนึงมันไปเยอะครับของเราพยายามซอยทีครับ เบาะครับ เบาะพับได้ครับ อ่า พับได้ แล้วก็สไลด์ได้ครับเผื่อตำแหน่งของคนขับไม่ อันนี้ไหวไหม เผื่อคนขับ อันนี้ แขนสั้นแขนยาวครับจะได้สไลด์ได้ โอ้โหดู โอ้โหล้นรถอ่ะ <laughs> เลยมาเยอะ <laughs> อันนี้ขับขึ้นเลยใช่ไหมพี่ เออถ้าพี่ยกก็ไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> อ่านี่ครับ ไปย่ำเลยพี่พรุ่งนี้มีงานยัง
โอ้ยไม่มีของใครมีลองลองย่ำไปกันเนี่ย
เหรอ <laughs> ครับผมขอบคุณครับอ่า สนใจก็สั่งได้ครับแต่ขุบก็ จะเป็นงานที่แบบไม่ค่อยอันนี้จะนานหน่อยครับเจ้านี้ก็ เป็นเดือนครับ แกก็เร่ง เร่งแล้วเร่งอีกเร่งทุกวัน <laughs> เสร็จได้ยัง อ่า โอเคครับจัดให้เนียนๆครับทำไม่เร่งนะครับ โอ้โหใหญ่เหลือเกิน ไปไปดูของใหญ่ๆครับนี่ใหญ่ขุบว่าใหญ่แล้วครับเจอล้อใหญ่กว่า นี่ล้อ โคตรใหญ่ครับ <laughs> นี่ ถ้าใส่นะรับรองคงระเบิด อันอันนี้อันนี้เดฟหกกว้างห้าครับแต่อันนี้ไม่เดฟแล้วไม่รู้เรียกอะไรเรียกยักษ์ ล้อยักษ์กับล้อเดฟครับ ดูดิ อันนี้กว้างสิบสองครับใบหน้าหกกว้างสิบสองสิบห้าใบวงสามสิบอันนี้วงสามสิบใบหกกว้างห้าครับ เอาง่ายๆว่า เนี่ย ข้างเดียวอ่ะได้ประมาณ <laughs> เกือบเกือบคู่หนึ่งเอ้ยเกือบเกือบ เกือบเกือบสองคู่ครับ เยอะมาก งานเราก็ เตรียมจัดส่งครับโซนอีสาน อีสานนี่แล้วครับพี่น้องชาวอีสานมีตังซื้อปีนี้ เราพายครับเดี๋ยวคนสีไปส่งให้ครับ เยอะมากเลยเราพาย ทางเหนือก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ